สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อแสวงครับผมครับสำหรับลาวพัฒนาพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะกับถือว่าเลขเด่นหรือว่าเลขอ่าประกบคู่ของพ่อนี่เผลอบ่ได้เด้อครับพี่น้องเดินดีมากครับพี่น้องครับจังใดก็ในงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสิบเจ็ดก็อย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องเนาะเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อแสวงครับนำเชียร์พารวยกับขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนากับพ่อแสวงกันเลยครับพ่อครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อแสวงครับผม
ครับ <coughs> ว่ายังไง
ครับพ่อตามต่อครับพ่อลาวพัฒนาครับผม
อืม
มื้อนี้วันหยุดมาพ่อ
เออวันนี้วันหยุด
ครับพักผ่อนบ่พ่อมื้อนี้หรือว่าไป
พักผ่อนพักผ่อน
ครับพักผ่อน <laughs> ครับสูตรก็ถือว่าเดินดีเนาะพ่อเนาะสูตรนี้
เอาเดินยศ
ครับเดินมายาวนานถือว่าเดินดีอยู่
เดินในยูสุดเนี่ย
ครับไหลดีขึ้นกัน
สิบกว่างวดแล้ว
ครับสิบสามพฤษภาคมหกสิบเจ็ดครับพ่อใส่สูตรเก่าไปเลยครับผม
เอาตัวเก้าแล้วเนาะ
ครับ
สองสองสูตรหนึ่งมันได้สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
มันได้สี่ห้าหก
อีกสูตรได้สี่ห้าหก
โอ้ เออจับคู่
ครับผมสามสี่สามห้าสามหกสี่สี่สี่ห้าสี่หกห้าสี่ห้าห้าห้าหกชนสี่กับห้า
สี่ห้าหกเป็นหลักร้อย
ได้ก็พอ
สี่ห้าหกเป็นหลักร้อย
สี่ห้าหกเป็นหลักร้อยหรือว่าเลขหลักหน่วยรางเนี่ยนะครับผม
ครับอันมันตามพอผู้ใดครับอ่ะ
ครับถ้าถ้าเพราะว่าเป็นหลักหน่วยรางกับนี่แหละครับผมตรงๆเลยเหรียญรางนี่
หกหกเอาหกเล่นหลักสามมันส่วนตัวหนึ่งมันส่วนหนึ่งได้ส่วนคือมันมันสามกับห้าส่วนหนึ่งหกกับสี่กับสี่กับหกไปเจ็ดตัวเข้าไปหลักร้อยเล่นเล่นสี่กับหกเด้อ
ครับ หลักร้อยเน้นสี่กับหก
เออตัวเขาบนนั่นสามกับสามกับห้า
ครับ
เล่น
เด่นสามกับห้าครับผม
สามกับห้า
เด่นสามกับห้า
แล้วมันชนกันจะดอกสี่กับชนอยู่
ครับ สำหรับเลขไม่น่าลงทุนละพ่อบน
บนบอก
ครับ
เดี๋ยวเวลาลงทุน
ดับบน
บนสอง
สองครับผมงวดนี้เบิ่งเป็นแนวทางครับผมมักกระจัดคัดกระพานครับพี่น้อง
มันมากันตลอด
ครับ แต่ว่าพ่อกับ
ว่าที่เขาอยู่นะมันมาสู่เก่าเลขมันบ่ดีดอกเพื่อสิเบิ้ลสามสามเลยพวก
การเบิ้ลบ่พ่อสามสามบ่
มันมีสามสามมันกันเบิ้ลสามสาม สามสามสี่สี่หกหก
ครับผม
คือเก่าล่ะ
เบิ้ลสามสามสี่สี่หกหก โอ้วางหันเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลย
บ่ได้ซื้อหาเดียวกันซื้อนิดนึงไว้เลย หาบ่ได้ซื้อไปซื้อหนึ่งหาเจ็ดไหมโอ้เสียดายว่าเถอะ
โอ้ หนึ่งห้าเจ็ดโอ้แต่มันหนึ่งห้าห้าเนาะพ่อเนาะ
เออ เออ เสียดายผมว่าจะซื้อโอ้ยวันนี้ เสียดายแห้งว่ะ
ครับ
ได้สิบบาทเอง
ได้สาม
โอ้
ได้สามตัวเต็มเต็มเนาะพ่อเนาะคือจะดี
เออ
เอาประกบสามตัวให้ได้พ่อบัดนี้
เอาหก อะ เอาหกสามห้าสี่สามห้า
หกสามห้า สี่สามห้า
เออ
ครับ หกสามห้าสี่สามห้า
อยู่
สามกับหาเด็ดโดดเด่นมากครับผม
ต้นกันเด้
ครับ
สองสูตร
สองสูตรชนกัน
เออสูตรหนึ่งมันสี่กับหกสูตรหนึ่งมันได้สามกับห้าเนาะมันต้นกันอยู่
ครับ
เดี๋ยวจังไดมื้ออื่นเดี๋ยวเช็คมื้อแรกอีกคัน นั่นสิโทรบอกไหม
โอ้ บ่พ่อ
เออ
ครับผมเอาของสันก็ได้พ่อครับผม
เออ
แต่ว่า พ่อก็สิว่างช่วง จักโมงเหรอครับ
เดี๋ยวโทรไปหาดอก
ครับพ่อครับผม
เช็คเช็คพวกนี้คืนนี้มั้ย
ครับ ถ้าถ้าพ่อมามื้ออื่นเดี๋ยวกลับมาเชื่อจิ ลงไปกับอีกร่วมเซียนก็ได้ครับผม
เออ
ครับ ถ้ามีเลขอันคัดหรือว่าตัดมาเรียบร้อย
เออ
ครับ เอา
มันเลขมันก็อยู่สิเลขมันบ่ปานใดนะมันเลขแต่มันมาหลักเก่า
ลองเบิ่ง ครับ
ตัวนี้มันก็บ่หลุดหรอกว่าสิบสิบเอาสิบสองงวดแล้ว
ครับ
เอาเอาไปจับใส่ไอ้นั่นก็ได้พอที่นี่ก็ได้ว่าเพิ่นเลขเพิ่นบ่หลุดอ่ะ
โอ้เลขติดบนล่างนะพ่อ
เออหาเก็ตว่าหันแม่นบ่ พอบ่ได้เอาหาไปจับใส่ซื่อเด้อเด่นหาว่าหันโอ้ยบ่ได้เลยเบิ่นหาไว้แม่นเนาะจะได้ว่า
เมื่อหัน เอาเอาแถวใดพ่อไปประกบใส่
เอาแถวสี่ห้าหกอ่ะ
เอาตัวสี่ห้าหกเนี่ยบ่พ่อแถวล่างนี่บ่
เออ
เอาสี่ห้าหกไปล่อประกบพอชนิดมั้งได้ครับผม
เออไปโกเบิ่งกันเพิ่นมา
ครับว่าเป็นสามสี่ห้าเนาะพ่อเนาะเอาสี่ห้าหกเนาะ
นี่เขา บ่บ่ สี่ห้าหกสี่ห้าหก
ครับเอาตัวนี้ไปประกบพอชนินครับผมเดี๋ยวรอพอชนินมา
มันเนี่ยมันมันเข้าหลักร้อยมาสี่หางวดเลย
ครับ
สี่กับหกอ่อนก็ได้ ว่ามันได้เก้ากับหนึ่ง
อ๋อ
เออว่าได้เก้ากับหนึ่ง
ครับ
มันได้เก้าศูนย์หนึ่งแต่ว่าตอนมันก็เล่นเอาจับสามตัวใส่หมดละวัน
ครับ
โอ้เสียดายสุดเลย
งวดนี้สี่หา
ศูนย์หาเจ็ดหนึ่งหาเจ็ดเนาะเข้าหาเจ็ดเนาะ
<laughs> เสียดายนะพ่อเนาะ
มาหามาหาเจ็ดแท้เลยมัน
มันมาหาเจ็ดนี่โอ้ย
เออมาครั้งเดียวมัน
ครับ เอา
แต่ละจะซีบังเอาไปจับตัวน้องมึง
ครับพ่อเดี๋ยวมื้ออื่นจังมีพิเศษมาจังเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับก็มาเชียร์ขอขอบพระคุณพ่อแสวงครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาครับพี่น้องครับผมเดี๋ยว พอมีพิเศษเดี๋ยวจะมาเพิ่มเติมให้เด้อครับพี่น้องเนาะตอนนี้เอาชุดเตรียมพอไปก่อนครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงสิบสามพฤษภาคมหกสิบเจ็ดเด่นบนล่างสาม สี่ ห้าตัวประกบสี่ ห้า หก เพิ่นว่าถ้าพอชนินมาเอาสี่ ห้า หกไปประกบใส่ก็ได้ครับผมครับ พอประกบคู่ก็จะมีสาม สี่ สาม ห้า สาม หก สี่ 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 ห้า สี่ หก ห้า สี่ ห้า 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 หก กันเบิ้ลสาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า เด่นไปที่สามกับห้าได้ครับผม ดับบนสองครับพี่น้องดับบนสอง ครับ สี่ ห้า หกนี่เป็นหลักร้อยได้ครับพี่น้องเรียกว่าหลักหน่วยล่างครับเน้นไปที่สี่กับหก สามตัวหก สาม ห้า สี่ สาม ห้าครับ เอาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพ่อแสวง งวดว่าหันอ่าบ่ได้ลง คลิปพอครับผมครับงวดนี้ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับลาวพัฒนาพ่อแสวง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ